เรื่อง มรรคาสู่สุขาวดี แรกเริ่มพวกเราปรารถนาไปสุขาวดี เพราะอยากจะออกจากทุกข์ จึงเริ่มศึกษา พร้อมทั้งเชื่อมั่นใน สี่สิบแปด มหาปณิธานของพระอมิตาภพุทธเจ้า นี่คือขั้นตอนเริ่มต้น เมื่อเริ่มต้นแล้วจึงยกระดับจิตด้วยการภาวนาพระนาม สาธยายพระสูตรอย่างต่อเนื่อง เพื่อเดินตามมรรคาที่จะไปถึงสุขาวดี เมื่อได้เดินตามมรรคาแล้วไปสักระยะหนึ่ง กลับเกิดความสงสัยว่าที่ได้ออกก้าวเดินมาทั้งหมดนั้น สุขาวดีมีจริง มันจะมีจริงหรือไม่ บางคนล้มเลิกแล้วเดินกลับ เพราะไม่เห็นเงาสุขาวดี บางคนหยุดคิด ไม่ไปต่อบนเส้นทางเวิ้งว้างว่างเปล่า แต่บางคนมั่นใจอยู่แล้ว ไร้กังวลไม่สงสัย ไปต่อแบบไม่หยุดก็มี นี่ต่างกันตรงความตั้งใจและความเชื่อมั่น สำหรับพวกไปต่อไม่รออะไรแล้วนั้น เมื่อถึงจุดหนึ่งเห็นปลายทางอยู่ชัดเจนและใกล้มาก หรือไม่งั้นอาจยืนหยุดอยู่ที่หน้าประตูสุขาวดีแล้ว เมื่อถึงตรงนี้จะเหลือเพียง ผู้ที่ก้าวเข้าไป และผู้ที่ถอยออกมา ประเภทแรกก้าวเข้าไปแล้วไม่กลับออกมาอีกแล้ว เรียกผู้ที่บรรลุภาวะลักษณะนี้ว่า อมิตภะจากภายนอกสู่ภายใน คุณได้บรรลุสู่ความสว่างไสวแบบพระอมิตภะตราบจนนิรันดร์ ประเภทที่สอง เมื่อหยุดยืนอยู่หน้าประตูสุขาวดี ทัศนาด้วยความมั่นใจในพุทธานุภาพแห่งพระอมิตภะ จากนั้นแล้วจึงเดินกลับออกมาสู่หนทางเดิม เพื่อบอกทางหรือแผนที่รวมถึงวิธีการไปสู่สุขาวดีแก่ผู้อื่น เรียกผู้บรรลุชนิดนี้ว่า อมิตภะจากภายในสู่ภายนอก คุณได้บรรลุถึงมหาปณิธานแบบพระอมิตภะแล้ว ตราบจนนิรันดร์ไม่ว่าที่ใดที่คุณยืนอยู่ คุณก็ประดุจพระอมิตภะ พระกวนอิมและพระมหาสถามปราบ จะใกล้ชิดคุณดุจมหามิตร แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณเดินมาถึงจุดไหน คุณเข้าใจการเดินทางไปสุขาวดีมากน้อยเพียงใด หรือว่าคุณเป็นพวกที่รับฟังว่าดีก็ว่าดีตาม หรือว่าเห็นเขาจะไปคุณก็ไปตาม คุณมีจุดประสงค์ในการเดินทางเพื่อสิ่งใด สุขาวดีของคุณออกแบบคาดหวังผลของการเดินทางไปไว้แบบใด วันนี้ในขณะนี้คุณมีคำตอบกันบ้างหรือยัง ธรรมนิยายมหายานโดย อี้จูหลิน เริ่มเดิน เริ่มเดินไปสู่สุขาวดี หยุดเดินไปต่อย้อนกลับ คุณทำแบบใด มั่นใจไม่ไปแน่ และมั่นใจต้องไปให้ถึงคนละแบบกัน คืนสู่ปัญญาที่ไร้กรอบจึงพบสุขาวดี ขอบคุณข้อมูลจากค้นธรรมใต้ร่มไผ่ม่วง